สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดนุชภรรยาตู่ภพธรอุ้มท้องกอดส่งสามีตัดสินใจแพ็คกระเป๋าใบใหญ่และต้องบินไกลไปถึงประเทศออสเตรเลียเพื่อทำโปรเจกต์พิเศษตามความฝันของตัวเองเป็นระยะเวลานานถึงสี่เดือนสำหรับนักร้องหนุ่มตู่ภพธรสุนทรญาณกิจจึงจำใจต้องห่างจากครอบครัวและไม่ได้อยู่ในวันที่ภรรยาสาวนุชนุชนันท์คลอดลูกคนที่สองในเดือนเมษายนนี้โดยตู่ภพธรได้โพสต์ข้อความผ่านทางอินสตาแกรม two popetorn โดยได้ระบุข้อความว่าไม่รู้จะเริ่มต้นแพ็คยังไงเลยการเดินทางครั้งนี้น่าจะเป็นการเดินทางที่ทำให้ต้องอยู่ห่างจากครอบครัวนานที่สุดในช่วงที่สำคัญที่สุดหลายครั้งที่คิดว่าจะล้มเลิกแต่ทุกครั้งก็มีนุชคอยเป็นกำลังใจคอยผลักดันคอยบอกว่ามันจะเป็นโอกาสที่ดีมากๆสำหรับพี่ตู่ขอบคุณนะครับที่รักพี่ตู่ไม่รู้ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงแต่ที่รู้คือจะพยายามทำทุกนาทีที่เราต้องห่างกันให้มันคุ้มค่ากับสิ่งที่ครอบครัวเราต้องเสียสละป๋าจะพยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุดให้ทุกคนภูมิใจนะรักที่สุดไปถึงดาวพุงโตเลยท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามทูเดย์ขอบคุณครับ